สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า วันนี้กับกิตติมาสาวบ้านดอนพามาเลาะสวนกล้วยนะคะ เพราะว่าจะได้เอาพันธุ์กล้วยเนี่ยมาปลูก สุริยาหน้าโคกมาจะไปปลูกหน้าเพิ่น หน้าโคกสิปลูกกล้วยเวลาปลูกกล้วยนี่มันจะดินชุ่มฉ่ำ ดินเย็นได้ค่ะดิน มันจะ เวลาเอาใบมันลงเนาะ กับกลางมันลงนี่มันจะ ทำให้ดินร่วนซุยว่าซั่น ร่วนซุย ทำให้ดินร่วนซุย กล้วยน้ำว้า ราชินีพุ่นล่ะมันสิต้นเตี้ยว่าซั่นพุ่นล่ะ กล้วยน้ำว้าราชินี มันจะต้นเตี้ย อันเดเพิ่นจะเอาใบมาปกทั้งพื้นนี่ที่มันจะเป็นปุ๋ยลงไปนี่มันก็งามดินงาม ก็มีฮอดอัน มันแก้วเนาะ มันแก้วอันมันแก้วแดงบ่ มันแก้วอันกำนะ มันแก้ว เผือก ต้นกล้วยใหญ่ๆโอ้ ได้จากต้นแล้วอันนะ โอ้หัวสังไคคือได้ต้นใหญ่แท้อันต้นมันกล้วยได้จากต้นแล้ว
เลยผู้เดียว อยู่แค่นะ สี่ห้าต้น
โอ้ สุริยาหน้าโค้งนี่ ขนาดเลย <laughs> ได้สุ่มบักใหญ่เลย
พี่น้องครับ
ฮะ
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อมาขอย้ายพี่น้อง ขอพันธุ์ไปปลูก
ขยายพันธุ์
ขอพันธุ์ ขอขยายพันธุ์ดิ เอาทั้งอันทั้งกล้วย เอาทั้งหัวสะไคร้
ให้ยกโคนเลย
ยกโคนเลยติโอ้ได้หลายเติบได้นี่ สวนหนึ่งผู้ใด ไปได้กล้วยหันพอหรือยัง
ยังบ่พอ
ไปหา ขุดเอาตรงมันพมๆยังเยอะอยู่ติ
เยอะอยู่
เอาผ้ามาสิดเอา
อันนี้พามาปาด
เอามาผีเอามาห่ม ผ้าลูก มาซับลูกอยู่ห่มเอาโอ้
ยาย
พักอันนี้
ยาย
กะเพรา กะเพรา
มาเอาตะไคร้นี่ สร้างใบออกเลย
มาพี่มาโจมาพี่มาเอามาพี่มายายสีสมมา ได้ให้นี่ แม่มานี่ตาม มาพัน เอามาพี่หน้ามาพี่
พอดี มะเขือมะแข้งมะเขือ มะเขือ
ต้นมะเขือได้
อันนี้ก็ มันแก้วเพิ่นว่ามายามอัน ยามใด ยามเดือนบุญงานทานเพิ่นว่า มันจะมีอัน มีอันหอมแบ่ง แล้วก็มีอัน
น้องกล้วยนะ มันหลายอยู่เห็นไหมนี่
นี่
คนเดียวรุดเนาะ
นี่เฮ้ยแบบนี้
เอาเหงาหนึ่งเลยพอดี
เฮ็ดให้เออ
เฮ้ยจังขุดได้อันนี้
ขนาดแล้ว
ออกมาแน่นี่นี่มัน
โอ้เอามาแบบนี้
ก็เมื่อตั้งใส่น้ำไว้จักอาทิตย์หนึ่งซะก่อน
เฮ้ยมันถึง
ท่วมแช่น้ำไว้
เออมันก็ออกหักเลยเนาะ
ตอนนี้หน้าโคกสิเป็นหน้าสวนแล้วบัดนี้ จากหน้าโคกสิเป็นหน้าสวนได้บัดนี้ หนุ่มหน้าโคกเลย หาเอากล้วย กล้วยพันธุ์ เตี้ยไปปลูก มะฮุ่งกับมะฮุ่งเตี้ยบ่ มะฮุ่งเตี้ย ว่าเป็นแบบสีขาวพร้อม เอาไปทอดกรอบ เอาใบกะเพราไปทอดกรอบ กินกับลาบใบกะเพรา สีดำก็มีใบกะเพราโอ้มีทั้งสองสีเลย สีดำด้วยสีขาวด้วย ทอดกรอบกินกับลาบ กะเพรา ใบกะเพรา อันนี้สีดำ สีดำก็มีประโยชน์ สีขาวก็มีประโยชน์ กะเพรา ขนาดไปร้องเพลงนั่นนี่ เสียงยังแหบนี่ กระเซินร้องเพลงคืออันสุริยาอันหนุ่มหน้าโค้งหลดเสียงแหบบ่ล่ะ <laughs> ตอนมาพากันร้องเพลงเลยติวันนี้มาขุดต้นกล้วยได้บัดนี้ติ
ปลูกเนาะ
<laughs> พอดีปลูกแล้วซ้ำนั่น นอซ้ำนั่น พอดีปลูกได้ พอดีโอ้ยง่ายขนาด
ก็ติดง่าย
เออ แต่เพิ่นว่าหั่น ให้ปลูกหลังจากออกพรรษา ออกพรรษาแล้วปลูกมันจะสวยงามว่าซั่น เข้าพรรษานะเพิ่นว่า ผัก พืชผักธัญญาหารสัตว์กะเข้าพรรษาเพิ่นว่า เพิ่นให้ปลูกหลังพรรษาเพิ่นว่า
โอ้ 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 บอก โอ้ แล้วสิไป
หลังพรรษาให้ปลูก เอาอีบ่เงานั่น
นั่นเป็นบุญบ้าน
ง่ายดี คือง่ายขึ้นมันคืออัน ง่ายดีนะ
เฮ็ดบ่อนอยู่บ่อนเซาแล้วก่อน
อันเดือนไหนคะ
เดือนมีนาบุญฉลองวัดหมอลำ 19 มีนา ฉลองวัด
เที่ยวยามบุญหมดแล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้นี่หันสจองหมอลำไว้นะคะ เดือนเพ็ญอำนวยพร ทีนี้เพราะว่าโควิดน่ะ งดงานทุกสิ่งทุกอย่างอะงดเลยก็
แคนเซิล
พอดีเพิ่นกัน
แคนเซิลมื้อ
เงินจำไว้นะเพิ่นว่าเอาไว้ให้จองปีหน้าเลยว่าซั่น ก็เลยสิมีปีหน้าพุ่นเลย หมอลำน่ะจ้ะ
ร้อนนะ บ้านก็มาเดี๋ยวบ่ได้เอาแล้วก็
บ่ บ่มี บริหารยา
บ่ได้เอาบุญติ
ผู้ใหญ่บ้านใหม่ยาบริหาร
ผู้ใดผู้ใหญ่บ้านมา
เกษตรพอเพียงก็ร้องเพลงให้กันฟังเลยเนาะ
ร้องให้เด็กฟังนะ
เออ ร้องเพลงให้ฟัง เกษตรพอเพียง อันกิตติมาสาวบ้านดอนยังบ่คล่องเฮาอันหนุ่มสุริยานาโคผู้ใด เดี๋ยวบ่หาปลูกอันปลูกตะไคร้ ปลูกกล้วยงาม ปลูกอัน
มาถ่ายเอาเบะได้เบะย่านกล้องนะ
ปลูกอัน
สวน
เบะย่านกล้องเด้อ
ปลูกหลายอย่างหลายอย่าง ผลผลิตขึ้นโดด
ไปฟ้อนไปลำนั่นน่ะ
บ้านเพื่อน
โอ้ เตรียมปลูก เตรียมเอาไปปลูกได้อันนี้สิ อันกำลังสิเป็นหมาก อุ้ย เตี้ยขนาด ต้นกล้วย เอาพันธุ์มันไปปลูก มันต่ำ กินง่าย มันบ่สูง มันไม่สูงเลย ต้นกล้วยก็ตัดเอาใบตองก็ง่ายขนาด มันขุ่นโคนเพิ่นว่า ก็เลยเตี้ยว่ะ พี่เด็ดตัวนี้ โอ้ นี่กำลังสิเป็น โอ้ เด้ สวนกล้วย ยายมักปลูก พู้นนะ มีเบิดทั้งหมากเผ็ด มะเขือ ทุกอย่าง กินได้ทุกอย่างที่ปลูก ปลูกสิ่งที่กินได้ มะเขือ อันนี้คือมะเขือ มะเขือ ยามนี้ฝนตกมันหึมมันจะตาย คันแม่นฝนตกหึมกว่านี้แฮงเต็กเนาะ อันนี้มันบ่หึมปานใด โอ้ย เย็นขนาด ไปใส่ไปใส่ก็เลาะมาใต้ฮ่มไผ่นี่แหละ เย็นหลาย ฮ่มไผ่ พริก พริกก็เยอะแยะ กล้วยส้ม อันนี้คือกล้วยส้ม พริกแดงขนาดเลยว่ะ เต็มต้นหนึ่ง เพราะว่าเก็บบักพริกตอนเที่ยงนี่หั่น แสบ แสบตาแล้วก็แสบมือซั่น เจอเลย มันเจอเหื่อเด้ ถ้าเหื่อออกมานี่แสบ ทั้งแสบตาแสบมือเลย ต้องเก็บเป็นยาม ถ้าว่าเก็บยามมื้อเช้ามันจะบ่แสบ ถ้าเก็บตอนเที่ยงเนี่ย เอ้ย เจอดีแน่ ทั้งร้อนทั้งแสบ ทั้งร้อนทั้งแสบแน่ๆ ต้นมะฮงโอ้ ต้นมะฮงต้นเตี้ยขนาดเลย นี่ ดกอีกต่างหาก เอาพันธุ์นี้แหละไปปลูก ต้นนี้คือไม้ <laughs> ห่มจนว่าสั้นยังเป็นหมากเสยได้ค่ะ มันเตี้ย งามหลายเก็บไปทอด เก็บไปทอดกินกับลาบ กะเพรา กะเพราขาว
น้ำว้า
กล้วยน้ำว้า โอ้ คือสุมใหญ่แท้ ป้าคันได้อีกสุม
อันนี้กล้วยตำ
กล้
กล้วยอัน
วยธานีเม็ดค่ะบ่กล้วยตานี
กล้วย ตานี
กล้วยตานีตามส้ม
กล้วยตำ ตำขาย
โอ้คือตมคือสูงแท้สัน เอาละเอาละคุณละ
ฮะ
คุณละ คุณหรือยัง
ยังบ่ขุดสิขุดเอาอยู่จะ
คุณนะ กล้วยตานี เอากล้วยตานีไปกะ
กอสองกอ
เวลามีกล้วยตานีกะ
ก็ได้ตำกินส้ม
พอได้ตามกินสมมาแล้วกล้วยตานีนี่ กล้วยตานี ชาวบ้านดอนกับอัน สุริยานาโค้งมาหา แนวไปปลูกด้วยค่ะนี่หาเลาะมาฮอดนครพนมผู้ใดนี่มาเยี่ยมญาติ ก็เลยพากันมา ได้ของมาปลูกพร้อม
พาเมียมาเยี่ยมบ้าน
ครบทีม พาเมียมาเยี่ยมบ้านเลยสุริยานาโค้ง <laughs> ค่ะขณะซื้อเพิ่นก็ดีนาโคก็สิเป็นหน้าสวนได้ไหมเนาะหาแนวไปปลูกเบิดล่ะ เต็มบึกเลยพี่เด้ ผักหอมป้อมโอ้ผักหอมป้อมอ่ะ
โอเค
ผักหอมปีหอมปีค่ะ นี่คือผักหอมปีนะคะนี่
หอมฝรั่ง
หอมฝรั่งสวยงามมาก สวย สวยสวย ทีนี้ก็พักผ่อนกัน ไปนอนปีกันไปนี่ ห่มผ้าเย็นเย็นมีปีแขนพร้อม ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า